สวัสดีค่ะ พระพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่คุณแอบชอบ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ คนที่คุณแอบชอบ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร ใบนี้ ล้อเลียน รู้สึก เหมือน เหมือนไพ่ใบนี้ล้อเลียน เขารู้สึกกับคุณอย่างไร เหมือนคุณแคร์ แคร์คนอื่น แคร์เรื่องอื่น มากกว่า มากกว่าตัวเอง ตัวคุณเอง หรือเรื่องความรัก กับคนที่คุณแอบชอบ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร ใบต่อมาค่ะ ใบต่อมา มองใบนี้ เสน่ห์แรง ใบต่อมาค่ะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร แฟนคลับ รู้สึก เหมือนตัวเขา ใบนี้เขาก็เหมือน อ่า เขาก็เป็นเหมือนแฟนคลับคุณ เหมือนเขาก็ชอบคุณ คุณเสน่ห์แรงนี่นะคะ น่ารัก รักนะ น่ารัก คิดถึง คุณเสน่ห์แรง เป็นคนหล่อคนสวย แต่ดูเหมือนในหัวข้อคนที่คุณแอบชอบ เขารู้สึกความรู้สึก เขารู้สึกกับคุณอย่างไร ความรู้สึกของเขา เขาก็ว่าคุณเสน่ห์แรง คุณหล่อคนสวย คุณน่ารัก เขาก็อยากคุยกับคุณ เป็นเหมือนแฟนคลับ แต่ดูเหมือนคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณจะสนใจเรื่องอื่น แคร์เรื่องอื่น มากกว่าตัวเอง ความรู้สึกของตัวเอง หรือความรู้สึกของคุณกับเขา คุณจะแคร์เรื่องอื่น หรือเขาแคร์เรื่องอื่น ความรู้สึกของเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยเขายังแคร์เรื่องอื่นมากกว่าเรื่องของคุณ หรือเรื่องคุณกับเขา หรือไม่ ไม่เขา เพราะความรู้สึกของเขา เขาก็อาจจะรู้สึกว่าคุณนะคะ แคร์เรื่องอื่น เรื่องอื่นมากกว่าคุณกับเขา หรือตัวคุณเอง เพราะเป็นความรู้สึก รู้สึก ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ การแต่งงาน เปิดเผย มีความสุข เขารู้สึก เนี่ยค่ะ ใบนี้ก็ดี เหมือนรู้สึกเป็นคู่กัน มีความสุขเนี่ยค่ะ การแต่งงานเปิดเผยให้ทุกคนรู้ เจ้าชู้เสน่ห์แรง มีคนมารักมาชอบมาก ต้องคอยคุม คอยมาคุม ต้องมีคนคุม ความรู้สึก คนที่คุณแอบชอบ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร ถ้าเป็นความรู้สึกของเขา เพราะว่าคุณเสน่ห์แรง คุณเจ้าชู้ มีคนมารักมาชอบมาก ต้องคอยคุม หรือไม่เขารู้สึกว่าคุณนะคะ สนใจเรื่องอื่น แคร์เรื่องอื่นมากกว่าเขา มากกว่าตัวคุณ เขาอยากเปิดเผย เขาก็ชอบคุณ เนี่ยเป็นเหมือนแฟนคลับ มุ่งหมายตั้งใจ ที่ ที่จะมีคุณเป็นแฟนคลับของคุณ คอยลุ้น คอยเชียร์ มี คุณมีความสุขเขาก็สุข คุณทุกข์เขาก็ทุกข์เนี่ยค่ะ โดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ แฟนคลับ คอย คอยช่วยเหลือ เอาใจช่วย อยู่ห่างๆห่วงๆ น่ารักเสน่ห์แรง ใบต่อมาค่ะ ใบนี้นิ่ง บางคนบางท่านก็นิ่งเงียบนะคะ นิ่งรู้แต่ไม่พูด เขาก็รู้ว่าคุณแอบชอบเขา แต่เขาก็ไม่พูด บางคนบางท่านก็ไม่พูดนะคะ นิ่ง ยังแคร์เรื่องอื่น สนใจเรื่องอื่น แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเสน่ห์แรงนะคะ ก็รักก็ชอบ น่ารัก คิดถึง แต่ก็นิ่ง รอ รอสาย รอเวลา ยังรอ เหมือนรอ ใบนี้นะคะ ยังรอเวลา เหมือนเขาก็ชอบคุณ ก็รอ รอเวลา รอที่จะบอก ที่จะพูด ยังคอยลุ้นคอยเชียร์ เป็นเหมือนแฟนคลับ ก็ยังนิ่งอยู่ แล้วก็รอ ใบนี้สองเรารู้กัน เป็นเหมือนแฟนคลับ เขาก็ชอบคุณนะคะ เพราะในหัวข้อคนที่คุณแอบชอบ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร ก็รู้สึกดี คอยลุ้นคอยเชียร์อยากเปิดเผย สองเรารู้กัน มองตาก็รู้ใจ ชอบอะไรที่เหมือนเหมือนกัน ใบนี้ เริ่มต้นใหม่ เปิดเผยมีความรัก แต่ก็เหมือนยัง ใบต่อมาค่ะ ใบสรุป คนที่คุณแอบชอบ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร รับขวัญน้อง เขาก็ชอบคุณนะคะ ใบนี้รับขวัญน้อง แล้วคอยมาคุม คอยคุม แล้วเพราะใบนี้ก็ยังรู้แต่ไม่พูด ยังนิ่ง เงียบ คนหนึ่งชอบ คนหนึ่งรู้ คนหนึ่งไม่รู้ รอรับขวัญ เหมือนบางคนบางท่าน ก็ไม่รู้นะคะ ว่าคุณชอบ แต่เขาก็ชอบคุณ บางคนบางท่านก็ชอบ ต่างคนต่างชอบกัน ก็นิ่ง แต่เหมือนในหัวข้อคนที่คุณแอบชอบ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร เขาก็รู้สึกเหมือนชอบคุณเหมือนกัน คุณน่ารักเสน่ห์แรง แต่ก็ยังดูเหมือนยังต้องแคร์เรื่องอื่น มีเรื่องอื่นที่ต้องแคร์ ที่ต้องทำ ต้องสนใจ ก็จะรับขวัญ มารับขวัญคุณ แต่ดู ดูรู้สึกใบสรุปนะคะ ใบนี้ คนหนึ่งรู้ คนหนึ่งไม่รู้ คนหนึ่ง เหมือนเขาก็ชอบคุณ คุณก็ชอบเขา แต่ก็ไม่รู้ ก็ยังแคร์เรื่องอื่น เขาก็รู้สึกชอบคุณนะคะ ใบต่อมาค่ะ ใบนี้ระยะทาง บางคนบางท่านก็อยู่ห่างอยู่ไกล รักคุณที่เป็นคุณ เขาก็ชอบคุณเหมือนกัน แต่ก็ยังอยู่ในความเศร้า ก็ดูเหมือนปัญหา นี่ค่ะ พอยังนิ่งเงียบรู้ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะใบนี้ เพราะใบนี้ก็ยังเหมือน ยังต้องแคร์เรื่องอื่นอยู่ มีสิ่งอื่นที่ต้องทำ แต่เขาก็ชอบคุณนะคะ รักคุณที่เป็นคุณ ใบนี้นะคะ เขาเหมือนว่าจะปรับตัวเข้ากันได้ เขารู้สึกที่ดีๆกับคุณนะคะ ทุกใบ รู้สึกที่ดี แต่ก็ยังนิ่ง แล้วก็ชอบ เพราะใบแรกมาก็ยังต้องแคร์เรื่องอื่นอยู่ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร คนที่คุณแอบชอบ ก็รู้สึกชอบคุณนะคะ รู้สึกชอบคุณ แต่เขาก็ยังเหมือน เหมือนว่า เหมือนว่าต่างคนต่างชอบ แต่ก็เหมือนยังไม่รู้ บางคนบางท่าน ต่างคนต่างแอบชอบกัน หรือเขาไม่รู้ว่าคุณแอบชอบ แต่เขาก็ชอบคุณ นะคะ ใบนี้ รักคุณที่เป็นคุณ เขาเหมือนจะปรับตัวเข้ากันได้ น่ารัก เป็นตัวของตัวเอง ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ